สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่ป๊อปน้องอรินนะคะ เมื่อกี้ <laughs> นางเล่นดินนางจะเอาหัวมุดออกมา เดี๋ยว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 โอ้แฉะ
เฮ้เฮ้พวกลอยแล้วเฮ้เยอะเลย
ดูดู
กล้ามเอ็มปัดจะโดนกันนะหนูเอ็มปัดเอ็มมาเนียไว้ ต่ออีหนูออกไปหน่อย
เดี๋ยวจะออกอะเนี่ย
ไอ้ไอ้ปิดได้ด้วยปิดไม่เชื่อ ปิดได้เลย
เมื่อกี้มีไก่อยู่ตรงนี้ด้วย ไอ้หนูมันไล่ออกหมดแล้ว <laughs> อลินไล่ไก่ออกหมดแล้ว
ก็สิว่ามาบุกเรา
โอ้ย
โอ้ยซื้อเลขก็มาถูกเลขทิ้งแต่หัว ตัวเลขกับเขียนเลขไหมเอ้ย
อืมเออดูตัว ก้อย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 ตูด
มันอะไรสุดละบอ
ได้
กีนาเอ้ยนี่โทรศัพท์ไม่ละอ่อน
อือ อลินไก่อลิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยออกเสียงด้วย อย่าเว้าแม่ หนูไปนอนกิ้งตรงนั้นอีกแล้ว นอนกิ้งตรงนั้นอีกแล้ว สบายไหม อู้ดูหน้า โอ้ดูหน้า อุ้ยดินมันเย็นมากเลยอะ หนูลิ้นไก่เต็มเลยอะ ไก่ใครอะนั่น ดูมีการเอา เอา เอาหญ้ามาไว้ตรงนี้ไม่ให้แม่ เอามาซ่อนแม่เฉย ซ่อนเฉยเลยอลิน อลินซ่อนหญ้าไว้ ไม่ยอมให้แม่ป๊อปกิน อืมอร่อย <laughs> อร่อยอะ อร่อยอะ เนี่ยขนนางเก็บน้ำ เห็นน้ำไหมคะ ขนเก็บน้ำ <laughs> อลิน พี่เห็นไก่
มองเทเล มองเทเลโต๊ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เออเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าบอก ไอ้ป้าต้องเคนมีตัวหรือ โอ้ไอ้เคนหมื่นแปดร้อยนะไอ้ไอ้ไอ้เคนยี่สิบบาท เคนยี่สิบบาท ชอบปะ น่าก็ชอบ
ในที่สุดแม่ป๊อปก็หาหญ้าเจอ มงลงด้วยมงลงด้วย เอ้ยชา สะบัดดินเอาก่อนลูกเอาไปคลุกดินซะ เป็นไร เป็นไร โอ้ย หนู หนู ว้าย แม่ไงเนี่ยนะนาออนให้ให้โอพ่อแม่ เนี่ยนาออนให้โอปุ๊บโอเส้นน่ะก็น่ะก็จี แอะแอะแอะแม่ หัว
นี่ทะจีวะ โอ้แบบกันละเออลอยนี่เอามาลองจับ ลุก ลุกหนูลุกติดหัว
<laughs> มันจะติด เพชรละ เพชรละ อุ้ยดู
จีจีเลยจีเลยโมบกัวโมบกัวกันงาน
ติดเต็มหน้าเลยเนี่ยดู ติดเต็มหน้าเลยอ่ะ มันคันเหรอหรือมันยังไงฮะลิน โยกเลยตรงนี้
เจ็ดหนึ่งห้า เออเดี๋ยวจะตัว
เออ แม่แม่เอ้ย
จะละจะละจะละไป
มันจะออกนะ
จะละบืนกับบืนสี่สิบคูณยี่สิบบืนแปดร้อย
เย้
ฮัลโหล เออก็ครึ่งได้โต๊ดกับแปดสิบ เออเออ อืมอืมอืม
แล้วทำไมต้องเอาแม่
เออเออจะจะช่วยไอ้
แม่ เละ
มอยเดิน จีวะจีเลยจีกันกันจี
ดื้อเตืองอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่างกับตุ๊กตาเลยอุ้ยอุ้ยลุกไม่ขึ้นมันลุกไม่ขึ้นมันลุกไม่ขึ้น
ก็ต้องจีว่าหนูเพื่อนไม่อยู่ค่ะหนูเพื่อนหนูไม่อยู่เพื่อนหนูไม่อยู่หนูหนู หนูเพื่อนหนูไม่อยู่
ดินเล่นสนุกจัง ดินเล่นสนุกมากเลยนะคะดิน
อดีไม่อยู่ ค่ะ หนูไปหาอีอาลินอาลินหนูไปหาอาลิน
ดูท่านั่งอือ
ทางเรือกูนะ
อือ
ทางเรือมาให้กูนะนี่ พี่อ่ะ อ่ะหนูเล่นน้ำกับอาลินไหมมันเล่นไม่ได้หรอก นี่เล่นตรงนี้นี่เล่นกับอาลินไหม อ่ะหนูเล่นน้ำกับอาลินตรงนี้ไหม
กับแมว
จี
อู้ดูท่านอน
หนูนางแก้วบอก
ท่านอน
ถอดเสื้อออก
ท่านอน
ใส่แต่กับใส่แต่กางเกงใน
อือ <laughs> เออ มันโดนพี่เอ๊ะ เหี้ยมันโดนพี่ ดูท่านั่งของนาง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหท่านั่ง
เราไม่ต้องเจอ
อาริน <laughs> ทุกคนอารินกลมเกลียวแม่แม่คะเห็นอารินกลมเกลียวไปกับดินไหมคะ โอ้ยแบบ ดินมันมันท่วมตัวจนมองมองไม่เห็นสีดำเลย มองไม่เห็นสีดำเลยอะลิน ลินมองไม่เห็นสีดำเลย
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม เปิดได้ไหมล่ะ
อารินตุ่ม <laughs> ตัวอย่างกลมเกลียวกับดินเลยไปนอนอยู่ แล้วก็เอาดินถมมาจะมองไม่เห็นอารินเลย แต่ติดที่ว่าอารินตัวใหญ่ วิจะจะเล่นน้ำ
แอบสมาจู ลองดูไหม ล็อกแน่นนะบนนี้
ลินจะเล่นน้ำ ลินจะเล่นน้ำจะเล่นกับใครเล่นกับน้องแพทนะ
รู้แล้วเนาะ
น้ำเป็นแฟน
ดิ่งแล้วแป๊บหนึ่ง เอาไม่เอาดินออกก่อน กะละมังมันเข้าไม่ได้
เฮ้ยอย่าหันกอดกลางแนวบ่แม่สิฝึก
แล้วก็ไม่ถ่ายหมอนเลยถ่ายทั้งชุดโก
กายเคนก็ถ่ายเนี่ยเล่นเดียว
เนาะ
เล่นเลย
ไอ้น่าจอบบ่ ไอ้ดินไอ้น้องเตะ
เราเล่นน้ำเราเล่นน้ำ
เขาได้ไหมนี่
หาไหลไปเรียน น่าหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพึ่ง
หนูล่ะหนู
ทำอะไรอ่ะเน่เน่เน่ เน่ เน่เหยียบไม่ได้ อุ้ยจับอย่างอ่อนโยนเลย อุ้ยคนละครึ่งถังบอก
เออพอแล้ว
อุ้ยคนละครึ่งถัง คนละครึ่งถัง อุ้ยดูอลินพร้อมเล่นแล้วอลินพร้อมเล่นแล้วเลอะวะ
รูดซิปรูดซิปเถิดเถิดข้างหลัง
ดูท่า ดูท่า ดูท่า
อาลินได้เยอะกว่าแพทอีกเอาออกก่อน หนูล้างตัวก่อนไป
สกปรก
มีแต่ดินนี่
สกปรก เป็นเด็กมอมแมม
แล้วอะ
อู้อู้ อู้
บุญแกเลยจะบริจังเลย
อู้ โอ้มันมันเปียกสาด
ล็อกแน่นจะทิ้งที
ล็อกแล้ว ต้องแอมมอยเตือนเออแต่ทายบอกเปิดลากไปแล้ว
ไหนทำแบบ
อู้อู้ดูท่า
ก็อยากนอนเต็มถัง มาละ เจ้าวะ น้องอินบอก เจ้าวะเจ้าแอนอาลินบีมันเนี่ย เน่เจ้าข้างแม่นะอาลินอะขึ้นมาอาลินไม่ทำหรอกขึ้นมาโอ้แม่อยู่ด้วยเออนอนกับอาลินตรงนี้เอออาลินให้พี่เพชรเล่นด้วยนะ หนูเสียไอ้นึงอะ
ดูเตะขาหลังด้วย
ให้พี่เพชรเล่นด้วย
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย